จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมอร์ตี้ดันพิเรนทร์อยากจะเลี้ยงมังกรจนเผลอไปทำสัญญากับพ่อมดลึกลับแต่กลับเกิดเรื่องไม่คาดฝันที่อาจทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเลยก็ได้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปไปหาคำตอบกันได้ใน Rick and Morty season สี่ อี พี ที่ สี่ ครับ และก็เหมือนเคยนะครับถ้าชอบคลิปของเรา Tooney Tunes ก็ฝากกดไลค์พวกเราด้วยนะครับและสำหรับใครที่อยาก donate ก็ทำได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะและต้องบอกก่อนสักนิดนึงนะครับว่าตอนนี้มันมีเนื้อหาค่อนข้าง สิบแปด บวกนะครับน้องๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาบนดาวปริศนา มอร์ตี้กำลังวิ่งหนีการตามล่าของเอเลี่ยนไม่ทราบเผ่าพันธุ์พร้อมกับแมวเอเลี่ยนที่ช่วยเขาแหกคุกอย่างชาชีแต่ทว่าเจ้านั่นกลับถูกสอยหัวสะแบะไปต่อหน้าต่อตาริกกับมอร์ตี้ ริกไม่มีทางเลือกเลยรีบเผ่นไปก่อนแล้วถามมอร์ตี้ว่าได้สุดยอดลูกบาศก์มาหรือเปล่ามอร์ตี้บอกว่าได้มาแต่ไหนตาบอกจะให้มังกรผมไงให้ผมโดดเรียนมาสู้กับหุ่นยนต์เพื่อมวลมนุษยชาติเนี่ยแล้วไหนล่ะของแลกเปลี่ยนมังกรที่ขอไปอ่ะคือมอร์ตี้มันยอมโดดเรียนมาผจญภัยกับริกเพื่อให้ริกเสกมังกรให้นั่นเองครับแล้วมันก็งอแงอยู่แบบนั้นผมจะเอามังกรผมจะเอามังกรผมจะเอามังกรจนริกเริ่มรำคาญแล้วก็พ่นยาสลบใส่แม่งเลยแต่ที่ซวยก็คือยาสลบมันดันฟุ้งภายในยานนั่นแหละทำให้ริกโดนลูกหลงไปด้วยจนยานไปตกใจกลางทะเลทรายที่มอลตาจนบาดเจ็บสาหัสแต่มอร์ตี้มันดันไม่เป็นอะไรเลยนะครับเพราะคาดเข็มขัดอยู่อืมแบบนี้เรียกว่าฆ่าตัวเองชัดๆในเวลาต่อมาหลังจากริกหายดีเขาก็ต้องทำตามสัญญาด้วยการหามังกรให้กับมอร์ตี้โดยการเชิญพ่อมดลึกลับจากดินแดนมังกรมาทำสัญญาจ้างมังกรให้กับมอร์ตี้ด้วยการเซ็นพันธสัญญาเลือดและตอนนี้จิตวิญญาณของมอร์ตี้ได้ผูกติดกับเจ้ามังกรแดงตัวนี้เรียบร้อยแล้วก่อนที่พ่อมดจะมอบคัมภีร์คาถาเวทมนต์เกี่ยวกับมังกรให้กับมอร์ตี้แล้วเขาก็จากไปเจ้ามังกรแนะนำตัวเองว่ามันชื่อบาโทมอร์และมันจะรับคำสั่งจากมอร์ตี้นายใหญ่เพียงคนเดียวเท่านั้นแต่ริกไม่สนถ้าแกอยู่บ้านเนี้ยแกห้ามอึเรี่ยราดเด็ดขาดไม่งั้นฉันจะฆ่าแกทิ้งแน่แล้วก็เดินเข้าบ้านไปพบกับเจอรี่เจอรี่บ่นว่าแมวพูดได้ในห้องนอนเขาอ่ะมันคืออะไรริกก็งงนี่มังกรตัวขนาดนี้เอ็งยังจะมองว่ามันเป็นแมวอีกเหรอวะเจอรี่ก็แบบผมไม่ได้โง่นะที่จะแยกไม่ออกว่านั่นน่ะคือมังกรแต่มันมีแมวพูดได้ในห้องนอนผมจริงๆริกรำคาญก็เลยเดินออกมาดีกว่าแล้วเรื่องก็เฉลยตอนเจอรี่ขึ้นไปบนห้องว่ามันมีแมวพูดได้อยู่ในห้องจริงๆด้วยแถมหน้าตายังกวนตีนอีกต่างหากเจอรี่สงสัยว่าทำไมเจ้าแมวมันถึงพูดได้กันนะแต่เจ้าแมวมันบ่ายเบี่ยงไม่ยอมตอบแล้วบอกให้เลิกถามสักทีเราไปสนุกกับชีวิตที่ฟลอริดาดินแดนแห่งเสรีกันดีกว่าแล้วก็ยุให้เจอรี่จองตั๋วไปฟลอริดาทันทีที่นั่นน่ะจะไม่มีใครสงสัยอะไรเราเลยเราจะสนุกได้เต็มที่แม้ว่าเราจะเป็นแมวพูดได้ก็ตามอ่ะนะก็แง่สิฟลอริดาพอทุกสถาบันนี่เนอะภาพตัดกลับมาบนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ มอร์ตี้กับบาโทมอร์บินขึ้นไปเหนือเมฆด้วยกัน วันนี้เป็นวันที่เขามีความสุขที่สุดเลย แต่ผิดกับเจ้าบาโทมอร์ที่ถูกพ่อมดบังคับให้มารับใช้มนุษย์จนไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเอง ก่อนจะบินลงมาที่พื้นแล้วรอรับคำสั่งต่อไปจากมอร์ตี้ผู้เป็นนาย แต่ทว่า มอร์ตี้บอกว่าจะไม่มีใครสั่งใครทั้งนั้นเลยจะอยู่กันอย่างเท่าเทียมกันนะซึ่งเจ้าบาโทมอร์มันก็ฟังผ่านๆไปงั้นแหละเพราะยังไงก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วและก็ลงไปใต้ดินเพื่องีบรอคำสั่งต่อไปจากมอร์ตี้แต่มันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้เมื่อเจ้าบาโทมอร์ที่งีบอยู่เนี่ยมันดันกรนออกมาเป็นไฟจนทะลุขึ้นไปบนบ้านสมิธขณะที่ริกกับซัมเมอร์ดูละครอยู่ริกโมโหมากเพราะมันกำลังจะถึงตอนที่พระเอกนางเอกกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกันเลยตัดสินใจจะลงไปเก็บเจ้ามังกรเฮงซวยนี่ซะริกเดินลงมาตะโกนเรียกบาโทมอร์ที่กำลังเฝ้าสมบัติอย่างโฉงชางและทันทีที่มันตื่นเขาก็ถูกไฟโลกันแห่งมังกรพ่นจนแหลกสลายไปแต่เนี่ยคือริกนะเว้ยเขาซ้อนแผนเอาไว้อยู่แล้วคิดเหรอว่าคนอย่างเขาอ่ะจะไม่รู้ว่ามังกรเป็นธาตุไฟเนี่ยก่อนที่ริกในชุด spy ที่ปีนอยู่บนผนังจะกระโดดลงมาตะครุบมันแต่ก็พลาดท่าจนถูกงับเข้าไปทั้งตัวจนได้บาโทมอร์คิดว่าตัวเองชนะแล้วแต่ก็เป็นอีกครั้งที่ริกถือไพ่เหนือกว่าริกตัวจริงนั้นซ่อนอยู่ใต้กองสมบัติมานานแล้วแล้วก็เฉลยว่าริกในชุด spy คือหุ่นยนต์ฝังระเบิด ซี โฟร์ เอาไว้และตอนนี้มันอยู่ในท้องของเจ้ามังกรถ้าบาโทมอร์ขัดขืนเมื่อไหร่เขาจะกดสวิตช์ทันทีดูเหมือนเจ้ามังกรจะเสียท่าให้กับริกซะแล้วตอนนี้เขาเป็นทาสของริกอย่างสมบูรณ์แบบและมันต้องยอมฟังคำสั่งของริกแต่โดยดีเพื่อแลกกับชีวิตริกบอกให้มันหนีไปแล้วไม่ต้องมาเจอกับหลานเขาอีกเพราะเขาเหม็นหน้ามังกรเต็มทีแล้วแต่ทว่าริกกลับเหลือบไปเห็นน้ำผลไม้เอ็กโตคูเลอร์รุ่นดั้งเดิมที่เลิกขายไปแล้วกว่าสามสิบปีบวกกับตุ๊กตาและแผ่นเสียง limited อีกเพียบดูเหมือนเจ้าบาโทมอร์เนี่ยมันจะชอบสะสมของเก่าเหมือนกับริกเลยแฮะทั้งสองเริ่มเปิดใจคุยกันจนถูกคอและกลายมาเป็นเพื่อนกันแบบงงๆบาโทมอร์ชวนริกไปทำอะไรที่หลุดโลกด้วยกันเริ่มจากการดูดปุ้นที่ทำจากควันภูเขาไฟก่อนเลยแล้วก็ออกไปล่าขอบฟ้าด้วยกันตามแบบฉบับของพวกบ้าที่เมาได้ตลอดเวลาและกลายเป็นคู่หูกันในที่สุดโดยไม่สนเลยว่ามอร์ตี้จะอัญเชิญเขาหลายครั้งแล้วก็ตามแต่ดูเหมือนจะไม่ได้มีคู่เดียวซะด้วยสิเพราะตอนนี้เจ้าแมวพูดได้กับเจอรี่ที่มาถึงฟลอริดาแล้วก็กำลังเล่นวอลเลย์บอลชายหาดกันอย่างเมามัน combo ของทั้งคู่เรียกว่าตบฝั่งตรงข้ามซะยับโดยไม่มีใครสนเลยสักนิดว่าแมวมันจะทำแบบนี้ได้ยังไงแถมยังพูดได้อีกสมกับเป็นเมืองคนแปลกจริงๆนั่นแหละก่อนที่เจ้าแมวมันจะเริ่มกวนตีนด้วยการป้ายความผิดให้เจอรี่หลังจากมีคนเจอก้อนอึเล็กๆที่แอบใช้ดินกลบเอาไว้จนเจอรี่โดนไล่กระทืบหัวซุกหัวซุนอืมมันก็กวนตีนจริงๆด้วยแฮะแต่เจอรี่มันก็สมควรโดนแหละนะแต่กลับมาที่คู่หูหลุดโลกที่กำลังกลุ่มๆได้ที่ก็ผจญภัยกันแบบไม่คิดชีวิตคือเรียกว่าเมาจนป่วนเขาไปทั่วนั่นแหละจนมาจบที่บนหุบเขาทั้งคู่นอนคุยกันอย่างเข้าขาและหลายอย่างของทั้งคู่มันคลิกกันมากทั้งของสะสมไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตรวมถึงจิตใจที่ห้าวหาญริกกับบาโทมอร์เผลอหันมาสบตากันจนเกิดเป็นความรู้สึกดีๆแล้วจู่ๆแสงแห่งความผูกพันแห่งมังกรก็วาบขึ้นกลางหน้าอกของบาโทมอร์แสงนั่นเชื่อมต่อไปยังริกซานเชสจนทั้งคู่เริ่มลอยขึ้นริกกับบาโทมอร์เชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์จนเหมือนเป็นคนคนเดียวกันทั้งคู่รู้สึกดีมากๆที่ตัวติดกันแบบนี้จนหัวเราะกันอย่างมีความสุขหรือให้พูดง่ายๆนะครับการเชื่อมต่อระหว่างกันแบบนี้มันคือการมีเซ็กในแบบฉบับของมังกรในโลกมังกรนั่นเองชิบหายแล้วริกดูเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะละเมิดกฎของจิตผูกพันระหว่างคนกับมังกรแทนที่จะเป็นบาโทมอร์กับมอร์ตี้ซะแล้ว ซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่มอร์ตี้และซัมเมอร์ตามรอยจนมาเจอพวกเขาพอดี และทันทีที่มอร์ตี้เห็นบาโทมอร์กับริกเขาก็พูดออกมาว่านี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะยังยังไม่หยุดอีกและไม่ว่ามอร์ตี้มันจะห้ามยังไงนะครับริกกับบาโทมอร์มันก็ไม่ยอมหยุดสักทีจนสุดท้ายทั้งคู่ก็ถึงจุดสุดยอดด้วยกันและแสงนั่นก็วาบขึ้นมาอีกครั้งจนผลักทั้งคู่ออกจากกันตอนนี้ริกกับบาโทมอร์เชื่อมต่อจิตวิญญาณกันอย่างสมบูรณ์แบบแล้วมอร์ตี้โมโหมากที่เห็นทั้งคู่ทำแบบนี้โดยไม่เกรงใจเขาก็เลยหยิบสัญญาผูกจิตวิญญาณมาฉีกทิ้งต่อหน้าต่อตาและทันทีที่สัญญาถูกทำลายพ่อมดก็ข้ามจากมิติมังกรมายังที่นี่เพื่อบอกว่าเขาจะไม่คืนเงินให้นะแล้วก็เฆี่ยนบาโทมอร์ซะยับในข้อหาละเมิดกฎผูกวิญญาณด้วยการนอกใจเจ้าของแต่ทว่ายิ่งฟาดริกก็ยิ่งรู้สึกเจ็บเพราะตอนนี้ตัวเขากับบาโทมอร์เหมือนเป็นคนคนเดียวกันแล้วบาโทมอร์เจ็บริกก็ต้องเจ็บด้วยชิบหายหยุดก่อนแต่ยิ่งห้ามพ่อมดก็ยิ่งฟาดจนริกเริ่มระบมไปทั้งตัวแล้วเนี่ยก่อนจะพาบาโทมอร์ข้ามไปยังมิติมังกรริกมอร์ตี้และซัมเมอร์เดินตามมาติดๆโดยริกขอร้องให้พ่อมดคืนมังกรให้มอร์ตี้เถอะแต่หมอนั่นไม่ยอมแถมยังท้าทายริกโดยการเสกโกเลมมากระทืบอีกแต่พลังของพ่อมดในโลกมังกรคือของจริงในที่นี้เขาจะแข็งแกร่งมากๆด้วยพลังแห่งเวทมนต์แถมของวิเศษของริกยังใช้การไม่ได้ในโลกนี้อีกด้วยทำให้เสียท่าโดนโกเลมตบจนสันหลังหักก่อนที่พ่อมดจะหนีไปด้วยสะพานสายฟ้าเวรแล้วเอาไงต่อดีเนี่ยแต่ทว่ากลับมีเสียงภาษาประหลาดลอยเข้ามาช่วยเหลือริกไว้พอดีอากาดาอักซากาซาฟูลูเสียงร่ายมนต์คาถาของมอร์ตี้ทำให้เจ้าโกเลมแหลกเป็นหินอีกครั้งมันคือคาถาคลายเวทมนต์ที่มีสอนในหนังสือและตอนนี้เราได้ที่พึ่งใหม่แล้วแฮะเวทมนต์นี่แหละจะเป็นอาวุธของเราในการโค่นล้มอำนาจของพ่อมดผู้ชั่วร้ายและภารกิจในครั้งนี้ก็คือการช่วยเหลือบาโทมอร์และถอนคำสาปให้กับริกซานเชสนั่นเองแต่ทั้งสามอ่ะต้องรีบหน่อยล่ะเพราะตอนนี้พ่อมดกำลังจะลงดาบประหารบาโทมอร์ผู้ทรยศที่กล้าละเมิดพันธสัญญาระหว่างมังกรกับมนุษย์โดยการผูกวิญญาณกับเจ้าของหลายคนและทันทีที่นับสาม สอง หนึ่ง บาโทมอร์ก็ถูกแขวนคออย่างทารุณต่อหน้าเหล่ามังกรอีกเพียบซึ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือความเจ็บปวดทรมานของบาโทมอร์ตอนนี้ส่งผลโดยตรงต่อริกด้วยนั่นเองชิบหายแล้วถ้าไม่รีบถอนคำสาปแล้วก็ริกก็จะต้องตายตามเจ้ามังกรไปอย่างแน่นอนแต่มันยังมีเรื่องแย่กว่านั้นอีกนะครับเพราะกว่าที่เจ้าบาโทมอร์มันจะโดนแขวนคอจนตายเนี่ยก็ใช้เวลาไปกว่าเจ็ดสิบแปดปีเลยนะนั่นแปลว่าถ้าไม่รีบช่วยริกจะต้องทรมานเหมือนถูกบีบคออย่างนี้ไปตลอดช่วงชีวิตที่เหลือโอ้โหแบบนี้เรียกว่าชิบหายในชิบหายเลยแหละครับแต่แม้ว่าเวลาจะกระชั้นชิดริกก็ยังสร้างเครื่องผลิตไฟฟ้าที่สามารถสกัดเวทมนต์จากโกเลมได้สำเร็จมอร์ตี้ปลุกมันขึ้นมาเพื่อดึงพลังเวทมาใช้จนได้เป็นปืนพลังเวทมนต์ที่สามารถเสกอะไรก็ได้ตามใจนึกในเมื่อวิทยาศาสตร์ใช้ไม่ได้เราก็สร้างเวทมนต์ขึ้นมาเองซะเลยสิตอนนี้ทั้งสามพร้อมบุกไปช่วยเหลือบาโทมอร์แล้วริกกับปืนเวทมนต์มอร์ตี้กับหนังสือเวทและซัมเมอร์ในชุดนักธนูที่ริกเสกให้ปลุกฝ่าตะลุยเหล่าอสูรกายประหลาดไปอย่างเมามันเหมือนกับเกม อาร์ พี จี อย่าง Dungeons and Dragons คือสาบานว่านี่พวกเองมาตะลุยดินแดนอันตรายจริงๆเหรอวะโคตรจะชิลเลยและในที่สุดทั้งสามก็มาถึงแดนประหารที่บาโทมอร์ถูกแขวนคอไว้ ซัมเมอร์ยอดนักธนูที่ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ก็ใช้ธนูยิงออกไปโดยท่าพิสดารเพื่อหวังจะตัดเชือกที่แขวนคอมังกรเอาไว้อยู่แต่ดันพลาดเป้าไปแทงโดนตาของมันเต็มๆส่งผลให้ริกเจ็บตาไปด้วยชิบหายนี่ทำอะไรของเองวะเนี่ยซัมเมอร์ทำให้เขาเสียท่าโดนพ่อมดรุมกระทืบโดยมนต์สิบสองบาทาแบบที่เห็นคือเสกมนต์ทั้งทีดันเสกตีนมาช่วยกระทืบเนี่ยนะแทนที่จะเสกเป็นอย่างอื่นที่โหดกว่านี้ก่อนที่บาโทมอร์จะหลุดจากพันธนาการด้วยความช่วยเหลือจากมอร์ตี้แล้วก็พาริกกับซัมเมอร์หนีมาด้วยได้ทันเวลาพอดีแต่กลับมาที่ฟลอริดาเจ้าแมวพูดได้ที่ยังคงลอยหน้าลอยตาอยู่บนเรือสำราญก็ไล่กวนตีนเข้าไปทั่วแต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมไม่เห็นมีใครสงสัยเลยว่าทำไมมันพูดได้จนสุดท้ายก็โดนสองหนุ่มหล่อเท่ที่กำลังเล่นมุกอยู่ปาออกไปนอกเรือในข้อหาก่อกวนขณะเล่นมุกซะงั้นเจ้าแมวสมซานมาหาเพื่อนเก่าอย่างเจอรี่ที่เขาเคยกวนตีนใส่ด้วยสภาพที่ซึมมากๆเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะนี่เพิ่งสังเกตว่าตรงหน้ามันมีรูปอะไรแปลกๆหรือเปล่าวะไม่ขอพูดละกันนะว่ามันคืออะไร ณเดรกอนโลกแห่งมังกรตอนนี้ทุกอย่างกำลังวุ่นวายมากๆพ่อมดประกาศให้พลเมืองมังกรทุกตัวทราบว่ามีมังกรสามซอนตัวหนึ่งแหกคุกในแดนประหารไปได้ให้มังกรทุกตัวเป็นหูเป็นตาให้ด้วยนะซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่ทั้งสี่หนีมาอยู่ใต้ดินพอดีมอร์ตี้พยายามเรียนรู้มนต์ต่างๆในหนังสือเวทแต่มันไม่มีข้อไหนเลยที่บอกถึงการตัดพันธะระหว่างคนกับมังกรแล้วจู่ๆก็มีมังกรจากไหนไม่รู้เดินมาบอกว่าไม่มีใครที่สามารถทำลายมนต์นี้ได้นอกจากพ่อมดริกก็แบบนี่มึงเป็นใครวะเนี่ยก่อนภาพจะเผยให้เห็นมังกรอีกหลายชีวิตที่อยู่ในดินแดนสัมสอนแห่งนี้พวกเขาคือเหล่ามังกรสัมสอนนอกรีตที่ทางการต้องการตัวและการมาที่นี่ของทั้งสี่จะทำให้มังกรสัมสอนซวยกันไปหมดนะมอร์ตี้กับซัมเมอร์เลยช่วยกันพูดปลุกระดมให้มังกรสัมสอนทุกตัวร่วมมือกันกำจัดพ่อมดนั่นเพื่อให้พวกเขาไม่ต้องมาใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆแบบนี้เพราะเอาจริงๆแล้วพวกข้างบนน่ะมันก็สัมสอนไม่ต่างกันนั่นแหละเรื่องนี้ไอคนที่เลวที่สุดก็คือพ่อมดที่กดขี่พวกเราเหมือนกับเราเป็นทาสยังไงอย่างนั้นคำพูดของทั้งคู่เริ่มสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับเหล่ามังกรสัมสอนได้ตาสว่างรวมถึงตัวละครลับอย่างชาโดว์แจ็คเกอร์มังกรเฒ่าที่ช่วยตัวเองมากว่าพันปีแล้วเพราะถูกขับไล่จากพ่อมดมันเสนอวิธีการสุดพิสดารที่จะกำราบพ่อมดผู้ชั่วร้ายลงได้ให้กับทุกคนฟังซึ่งมันเป็นวิธีที่แย่มากๆเลยนะและวิธีนั้นก็คือการรวมตัวมีเซ็กส์หมู่ของพวกสัมสอนสิบตนที่อยู่ตรงนี้เพราะเมื่อวิญญาณของพวกสัมสอนผูกรวมกันมันจะเกิดเป็นพลังมหึมามหาฟินิกซ์สุดยอดมังกรสัมซอนที่มีพลังแข็งแกร่งมากๆมอร์ตี้ก็แบบนี่มึงจะเอาอย่างนี้จริงๆเหรอวะแต่ยังไม่ทันได้ห้ามอะไรพวกมังกรสัมซอนมันก็เริ่มพิธีทันทีแสงที่หน้าอกของพวกสัมซอนสิบตนเริ่มเชื่อมพวกเขาถึงกันเกิดเป็นมหากรรมเซ็กส์หมู่ของมังกรและมนุษย์สัมซอนกลายเป็นสุดยอดมหาฟีนิกซ์มังกรสัมซอนตามตำนานจริงๆด้วยและด้วยพลังมหาศาลตรงนั้นสามารถปลดปล่อยเหล่ามังกรที่ถูกกดขี่จากพ่อมดและกำจัดอำนาจมืดลงได้ในที่สุดตอนนี้มังกรในโลกเดรกอนถูกปลดปล่อยเป็นอิสระแล้วริกใช้ไม้กายสิทธิ์เปิดประตูมิติพาทั้งสามไปยังโลกแต่ไม่วายเจ้าบาโทมอร์ก็ตามมาอีกดูเหมือนมันจะติดใจกับเซ็กส์ระหว่างมังกรกับมนุษย์แฮะแล้วมันก็จ้องแต่จะขอผูกวิญญาณกับมอร์ตี้อยู่นั่นแหละแต่มอร์ตี้ไม่ยอมแล้วก็ไล่มันออกไป มอร์ตี้รู้สึกแย่มากที่เคยคิดว่ามังกรคือสัตว์ตำนานที่หล่อเท่แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นพวกบ้าเซ็กส์ดีๆนี่แหละก่อนจะปิดประตูทิ้งให้บาโทมอร์บินออกไปด้วยความโกรธแค้นมนุษย์ว่าแต่เอ็งไปโกรธอะไรเขาวะเนี่ยแต่กลับมาที่ด้านริกเขายังต้องสะสางเรื่องที่ค้างคากับเจอรี่ให้จบด้วยการรู้ให้ได้ว่าเจ้าแมวมันพูดได้ยังไงริกพาแมวมาทีทีนึงก่อนจะลงจอดที่กลางทะเลทรายริกพาเจ้านี่มาส่งในที่ที่เขาคาดว่าเจ้าแมวจะติดมาบนยานซึ่งก็คือทะเลทรายมอลตาที่ยานเขาตกเมื่อต้น อี พี นั่นแหละครับริกจัดการยิง Energy Box ขังเจ้าแมวนั่นเอาไว้แล้วถามหาคำตอบว่าทำไมมันถึงพูดได้จนสุดท้ายก็ได้คำตอบว่าที่มันพูดได้อะเพราะว่ามันมาจากดาวอื่นซึ่งเราก็ยังไม่รู้หรอกนะครับว่ามันเป็นดาวไหนอาจจะเป็นซากของเจ้าชาชีที่ตายไปก็ได้แต่ข้อมูลแค่นี้มันยังไม่พอหรอกริกเลยสแกนสมองของแมวและเข้าไปเช็คดูแต่ปรากฏว่าทันทีที่ริกดูนั้นเขาก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็นเสียงโครมครามเสียงระเบิดกับเสียงกรีดร้องของผู้คนรวมถึงเสียงเด็กนั่นทำให้ริกแทบช็อกจนห้ามไม่ให้เจอรี่ดูไอ้แมวนี่มันเลวระยำซ้ำแม่จริงๆแต่ห้ามยังไงมันก็ไม่ฟังจนสุดท้ายเจอรี่มันก็ได้ดูแล้วก็อ้วกออกมาทันทีเขาร้องไห้โฮออกมาหลังจากดูความทรงจำของแมวพูดได้ริกจัดการไล่เจ้าแมวสุดเลวนั่นไปให้พ้นและเกือบจะยิงตัวตายอยู่แล้วแต่ยังยั้งตัวเองไว้ได้ทันก่อนริกต้องจัดการกับความทรงจำสุดเลวร้ายพวกนี้ให้กับเจอรี่ด้วยการใช้ปืนล้างความทรงจำจนเจอรี่ลืมเรื่องในหัวของแมวพูดได้ไปและบอกเขาแค่ว่าที่มันพูดได้อะเพราะมันมาจากต่างดาวก็แค่นั้นแหละเรา อี พี นี้ก็จบลงแบบนี้ทิ้งคำถามให้เราคาใจว่าจริงๆแล้วภาพที่เห็นในสมองของแมวตัวนั้นมันคืออะไรกันแน่ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ อี พี นี้โคตรกาวเลยใช่ไหมคือตอนนี้เรียกว่าเรทสิบแปดบวกแบบสิบแปดบวกมากๆเลยมันมีหลายฉากเลยนะครับที่พูดถึงเรื่องบ้าๆบอๆนะใคร get มุกคือจะฮามากๆเลยแหละแถมยังเป็นตอนที่ทิ้งปริศนาเอาไว้อีกไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะมีเฉลยตอนไหนและก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ทุกคนสามารถ donate พวกเราได้ตามช่องทางใต้คลิปเลยหรือแค่กดไลค์พวกเราก็ดีใจสุดๆแล้วนะครับยังไงขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันตอนต่อไปนะครับ